สวัสดีจ้า สวัสดีบ้านสาวนางพาแซ่บนะทุกคน มาจ้าทุกคน มากินยำ ตำรวมตำรวมบ่แม่นยำอืม อร่อย อืม สบายนาง เล็บมือนาง หมูยอ ผักรวม สาวนางสิมักกินแบบอะไรก็ได้ อยากอะไรก็เอามาใส่เลย ครับ มาเด้อ ใครยังบ่ทันกินมื้อนี้ มื้อนี้วันหยุดจ้ะ อืม ใครไม่รู้ทำอร่อยมาก <laughs> หอมเลย แซ่บเด้อพี่น้อง อืม แตงครับ กินผักวันนี้ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ในด้วยจ้า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แต่สาวนางพาแซ่บ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกนะจ๊ะ อีกคำก่อน กรึบกรึบ อืม ขอบคุณค่ะ